ชบาแก้วเล่าเรื่องผี
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ชบาแก้วมีเรื่องหลอนๆมาเล่าให้ฟังอีกแล้วนะคะ เรามาเริ่มหลอนกันเลยค่ะ เรื่องนี้เกิดมาได้ประมาณเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ เกิดที่เกาะแห่งหนึ่งของภาคใต้ ผมเป็นผู้รับเหมาครับ วันนั้นผมได้มีโอกาสได้รับงานทำที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง ผมได้ใช้เวลาเตรียมงานสามวัน เพื่อที่จะเดินทางไปที่รีสอร์ทแห่งนี้ วันนั้นผมขับรถพาลูกน้อง และขนเครื่องมือที่ใช้ทำงานบางส่วนไปที่หน้างาน พอไปถึงที่นั่น เราเอารถข้ามไปที่เกาะนั้น ตอนนั้นน่าจะเป็นเวลาสายๆหน่อยที่ผมไปถึงเกาะ พอไปถึงผมก็ได้คุยโปรแกรมงานกับคนจ้าง รีสอร์ทนี้จะมีส่วนที่เสร็จแล้ว และก็จะเปิดให้บริการบ้างแล้วบางส่วน แต่ส่วนที่ผมรับงานไว้ มันจะห่างจากส่วนที่เปิด ไกลพอสมควร ส่วนที่ผมรับงาน มันจะอยู่ในสวนที่มีแต่ต้นไม้รกมาก แต่จะมีทางเดินเท้าและรถอยู่บ้าง เพื่อที่จะเข้าไปในส่วนของงาน ในตอนนั้นผมได้คุยกับลูกค้าเสร็จ ก็เริ่มหัวค่ำแล้ว ลูกค้าผมใจดี จะเปิดห้องให้ผมกับลูกน้องอยู่ทั้งหมดเก้าห้อง แต่ผมเกรงใจลูกค้า เลยบอกกับเขาว่า ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมขอนอนพักที่บ้านในสวนดีกว่าครับ น่าจะพักได้ จะดีเหรอครับ ไม่ต้องเกรงใจผมนะ ผมเปิดห้องให้ได้นะครับ ขอบคุณครับ พวกผมนอนได้จริงๆครับ ผมเข้าไปดูมาแล้วเมื่อตอนบ่าย อยู่ได้จริงๆครับ ผมลืมบอกไปว่า ในส่วนที่เป็นพื้นที่เดียวกันกับส่วนที่ผมรับงาน มันมีบ้านไม้อยู่หลังหนึ่ง ชั้นเดียว มีสองห้องนอน สองห้องน้ำ แต่จะมีห้องนอนที่มีห้องน้ำในตัว อยู่หนึ่งห้อง ห้องนั้นเป็นห้องใหญ่ หน้าบ้านจะมีระเบียงไว้นั่งรับลม ผมเลยตัดสินใจที่จะนอนที่บ้านหลังนี้ ตอนนั้นพวกเราแยกกับลูกค้า แล้วขับรถมาที่บ้านหลังนี้ พอพวกเรามาถึงก็รีบทำความสะอาดกัน ผมรู้สึกแปลกใจอยู่นิดหน่อย ตรงที่ว่า บ้านหลังนี้มันก็ไม่ได้ดูเก่า แถมมีที่นอนอยู่ครบทั้งสองห้อง ประตูบ้านก็ไม่ได้ปิดล็อกกุญแจไว้ แต่ผมก็รู้สึกแปลกใจแค่นิดหน่อยครับ บ้านหลังนี้อาจจะมีคนมาอาศัยอยู่บ้างเป็นครั้งคราวก็ได้ คืนนั้นผมได้จัดในส่วนที่ลูกน้องผมนอน ผมให้ลูกน้องไปนอนรวมกันแปดคนที่ห้องใหญ่ห้องเดียว พวกเขาจะนอนฝั่งละสี่คน เอาเท้าชนกัน แล้วจะมีทางเดินตรงกลาง ส่วนผมจะนอนห้องเล็ก พวกเราทั้งเก้าคนเป็นผู้ชายทั้งหมด เพราะฉะนั้นเรื่องกิน เรื่องนอนมันก็จะสบายๆครับ คืนนั้นพวกเรานอนหลับกันสนิทมาก เพราะว่าเพลียจากการเดินทาง พอรุ่งเช้าพวกเราก็ไปทำงานตามหน้าที่ พักเที่ยงก็เดินไปหาอะไรกินกันตามร้านค้าที่มีอยู่ ไม่ไกลจากละแวกนั้น การเดินทางระหว่างที่พักกับที่ทำงาน มันก็ไกลพอสมควร พวกเราต้องนั่งรถไปกลับพร้อมกัน ถ้าใครกลับช้า หรือยังไม่กลับ ก็จะต้องเดินกันแทบขาหลุดเลยล่ะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราไปทำงาน เราก็จะไปกันเป็นกลุ่ม กลับกันเป็นกลุ่ม เราทำงานมาได้สักสามวัน เจ้าของรีสอร์ทก็เอารถมอเตอร์ไซค์มาให้ผมยืม เขาเห็นเข้าออกกันด้วยรถคันใหญ่ มันไม่ค่อยสะดวก เวลาซื้อของกิน ช่วงนั้นที่พวกเราทำงานได้สักอาทิตย์หนึ่ง เราก็เริ่มเบื่อๆกัน เพราะที่นั่นไม่มีอะไรเลย มันเป็นเกาะ หน้าก็ทะเล หลังก็ทะเล เราจะไปเดินเพ่นพ่านแถวรีสอร์ท มันก็ไม่เหมาะสม บางคืนเราก็จะอนุญาตให้ลูกน้องดื่มเหล้ากันนิดหน่อย ถ้าเป็นวันหยุด ผมพักที่บ้านหลังนั้นมาได้สักครึ่งเดือน ก็เริ่มจะรู้จักร้านค้าแถวนั้นบ้าง บังเอิญเราไปเจอร้านเหล้าแบบบ้านๆอยู่ร้านหนึ่ง ก็ไปนั่งดื่มนิดหน่อย แล้วก็ขอตัวกลับ คืนนั้นพอผมไปถึงที่พัก ก็บอกกับลูกน้องว่า เฮ้ย แถวนี้มีร้านเหล้าอยู่ร้านหนึ่งว่ะ ไม่ไกลมากนัก พรุ่งนี้วันหยุด พวกมึงจะไปกินกันไหม ถ้าไปมาเอาเงินที่นี่นะ เดี๋ยวกูเลี้ยงเอง เอาสิครับนาย ขอบคุณครับ แล้วพวกมันทั้งแปดก็เดินไปที่ร้านนั้นกัน ส่วนตัวผมก็นอนพักผ่อน เล่นโน้ตบุ๊ก ดูงานไปเรื่อยๆ ตอนนั้นเวลาผ่านไปนานแค่ไหนไม่รู้ ผมเดินออกไปดูลูกน้องว่ามันกลับกันมาหมดหรือยัง แต่พอผมเปิดประตูเข้าไป ผมก็เห็นพวกมันกลับมาแค่ห้าคน ผมก็ไม่ได้สนใจอะไร เพราะพรุ่งนี้เป็นวันหยุด พอผมนอนหลับไปได้สักพัก ผมก็ได้ยินเสียงโวยวาย ดังมาจากห้องลูกน้องของผม ตอนนั้นผมยังไม่ได้ลุกออกไปดู เพราะผมคิดว่าพวกมันเมาแล้วคงจะเถียงกัน จนผมได้ยินเสียงโวยวายมันดังขึ้นมากกว่าเดิม ผมเลยเดินออกไปดู สิ่งที่ผมเห็นตอนนั้นคือ ลูกน้องของผมทั้งหมดออกมานั่งรวมตัวกัน ตรงหน้าระเบียง แล้วโวยวายว่า ผีหลอก ผีหลอกครับ ผีหลอก ผมเดินเข้าไปถามพวกมันว่ามันเป็นอะไร มันก็ได้แต่พูดคำเดิมๆ จนผมโมโห ตะโกนด่าออกไปว่า พวกมึงเป็นบ้าอะไรกันวะ มึงเมาแล้วหลอนกันหรือไง เมาแล้วโวยวาย ผีบ้าผีบออะไร ถ้ามีจริง คืนนี้มาหากูเลย กูจะยิงให้ตายอีกรอบหนึ่งเลย ไปไป พวกมึงเข้าไปนอน ผมขอนอนตรงนี้ได้ไหมครับนาย ผมไม่กล้าเข้าไปนอนในห้องครับ เออเออเออ เรื่องของพวกมึง ผีบ้าอะไรวะ ถ้ากูเจอนะ กูจะจับทำเมียซะให้เข็ด หลังจากนั้นผมก็เข้าห้องนอน ในขณะที่ผมนอนเล่นโน้ตบุ๊กอยู่นั้น ผมไม่ได้เปิดไฟในห้อง มันจะมีแต่แสงไฟจากโน้ตบุ๊กเท่านั้น ที่สว่าง ในขณะที่ผมนอนเล่นอยู่สักพัก ผมรู้สึกว่ามีสายตาใครบางคนจ้องมองผมอยู่ ผมมองไปรอบห้อง มันก็ไม่มีอะไรที่ผิดปกติ ตอนนั้นผมพยายามไม่คิดอะไร พอนอนไปได้สักพัก เริ่มรู้สึกอึดอัด เหมือนในห้องอากาศมันน้อยลง ผมลุกขึ้นนั่งถอดเสื้อออก แล้วโยนเสื้อไปที่ปลายเตียง แต่ในขณะที่ผมมองตามเสื้อที่โยนไปนั้น ตาของผมมันเห็นอะไรบางอย่าง เหมือนขาคน ยืนอยู่ตรงปลายเตียง ในเวลานั้น ผมเอามือขยี้ตา แล้วมองไปอีกรอบ ขาสองข้างนั้นก็หายไป ผมเลยคิดว่าผมแค่ตาฝาด แล้วผมก็นอนเล่นต่อ ในขณะนั้นมันมีเสียงเคาะดังขึ้นมาจากที่ประตู ผมคิดว่าอาจจะเป็นลูกน้อง ถ้าใช่มัน ผมจะได้ด่ามันอีกรอบ แต่แล้วผมก็ไปเปิดประตูออกไป แต่ไม่เจอใคร ลูกน้องผมนอนหลับสนิทกันหมด ตรงหน้าห้องของผม พอผมเดินกลับมานอนที่เตียง มันก็มีเสียงเคาะดังขึ้นอีก แต่คราวนี้มันดังมาจากตู้เสื้อผ้า ผมหันไปมองที่ตู้เสื้อผ้า ตอนนั้นผมเห็นประตูมันขยับ เหมือนมีแรงดันมาจากข้างใน และด้วยความที่ผมไม่เชื่อเรื่องผีอยู่แล้ว ผมก็ท้าทายกับสิ่งนั้นไปอีกว่า มึงทำได้แค่นี้เหรอวะ ทันใดนั้นประตูตู้ก็เปิดออกมาอย่างช้าๆ แล้วก็มีร่างของผู้หญิงคนหนึ่งเดินออกมาจากตู้ ตอนนั้นผมนอนตัวแข็ง อ้าปากค้าง ขยับตัวไม่ได้ ในสมองของผมคิดอยู่ว่า มันคืออะไรวะ ในขณะที่ผมคิดอยู่นั้น ก็มีเสียงพูดแทรกมาว่า มึงอยากเจอกูไม่ใช่เหรอ แล้วผู้หญิงคนนั้นก็เดินเข้ามายืนข้างเตียงผม ในเวลานั้นผมรู้สึกกลัวมาก ไฟหน้าจอโน้ตบุ๊กมันก็ส่องสว่างตรงร่างของผู้หญิงคนนั้น แต่ร่างร่างนั้นมันโปร่งแสงอยู่ดีๆ ผู้หญิงคนนั้นก็หันไปมองที่ตู้เสื้อผ้า แล้วพยักหน้าเหมือนกับจะเรียกใคร ผมมองตามสายตาของผู้หญิงคนนั้น ทันใดนั้นก็มีร่างของคนแก่สองคน เป็นผู้หญิง ผู้ชาย จูงเด็กเดินออกมาจากตู้ แล้วพวกเขาก็มายืนมองผมอยู่ข้างเตียง ตอนนั้นสายตาของพวกเขามันน่ากลัวมาก ทุกคนที่ยืนอยู่มีเลือดท่วมหน้าท่วมตัวทุกคน แล้วก็มีเสียงพูดออกมาดังๆว่า มึงอยากเจอพวกกูไม่ใช่เหรอ ยิงกูสิ มึงยิงกู ในตอนนั้นสิ่งที่ผมทำได้ก็คือ สวดมนต์อยู่ในใจ แล้วนึกถึงพระคุณพ่อ พระคุณแม่ ให้มาช่วยผมด้วย แต่ร่างพวกนั้นก็ไม่ได้หายไป จนผมพูดคำว่า ผมขอโทษ ผมเชื่อแล้ว ให้อภัยผมด้วย พอผมพูดจบ ร่างพวกนั้นก็เดินหายเข้าไปในตู้เสื้อผ้า ทั้งๆที่ตาผมมองอยู่อย่างชัดๆเลยครับ หลังจากนั้นผมก็ไม่รู้สึกตัวอีกเลย จนเช้า เช้าวันนั้นพวกลูกน้องมาเคาะประตูปลุกผม พวกมันงงที่ผมยังไม่ตื่น ปกติผมจะเป็นคนตื่นก่อนพวกมัน พอผมเปิดประตูออกมา มันเห็นสภาพของผม มันตกใจมาก พวกมันเลยถามผมว่า นายครับ นายโดนผีหลอกเหรอครับเมื่อคืน มึงรู้ได้ยังไงวะ โห ดูผมบนหัวนายสิ ฟูขนาดนั้น หัวผมมันฟูขึ้นแบบไม่รู้ตัวเลย หลังจากนั้นพวกเรารีบอาบน้ำแต่งตัว แล้วออกมาคุยกันที่ร้านข้าวข้างนอก พอมาถึงร้านข้าว พวกเราก็นั่งคุยกัน ผมถามลูกน้องผมว่า เมื่อคืนพวกมึงเจออะไรกันวะ เล่าให้กูฟังหน่อยสิ นายครับ เมื่อคืนตอนที่ผมไปกินเหล้ากัน พวกมันห้าคนขอตัวกลับมานอนกันก่อน ผมก็นั่งกันอยู่ที่ร้านสามคน สักพัก ไอ้มนมันก็ขอตัวกลับอีกคน หลังจากนั้นประมาณเกือบชั่วโมง ผมสองคนก็กลับ แต่พอมาถึงบ้าน ผมเปิดเข้าห้องไป กะว่าจะนอน แต่พอผมเดินเข้าไป มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินสวนผมออกมาตรงที่นอน แต่เธอไม่พูดอะไร ผมคิดอยู่ในใจว่า ไอ้มนมันร้ายเว้ย แอบพาสาวมานอนที่ห้องด้วย ผมเลยเกรงใจมัน เลยเดินออกมาจากห้อง ไปนั่งที่ระเบียงกับไอ้ตุ้ม สักพักใหญ่ ผมก็เริ่มง่วง เลยชวนไอ้ตุ้มเข้าห้องไป แต่พอผมเข้าไปในห้อง ผมไม่เห็นผู้หญิงคนนั้นแล้ว ผมงงมาก แต่ก็ยังสงสัยอยู่ เลยปลุกไอ้มนให้ตื่น เพื่อที่จะถามมันให้รู้เรื่อง ว่ามันเอาผู้หญิงมานอนหรือเปล่า แต่พอมันตื่นมา มันบอกกับผมว่า กูมาคนเดียว กูไม่ได้พาใครมานอน มึงบ้ากันหรือเปล่าวะ หรือว่ามึงเมาจนตาฝาด เมาบ้าอะไร กูยังเดินสวนกับผู้หญิงคนนั้นเลย เออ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  สงสัยคงเป็นผีมั้ง พอผมพูดจบ ก็มีร่างผู้หญิงปรากฏขึ้น ตรงหน้าห้องน้ำ มันคือผู้หญิงคนเดียวกันกับที่ผมเห็นตอนแรก แต่ครั้งนี้ผมไม่ได้เห็นคนเดียวนะครับนาย ไอ้มน ไอ้ตุ้ม มันก็เห็น แต่คราวนี้ผู้หญิงคนนั้นไม่ได้เดินออกมาจากห้องคนเดียว แต่มีคนแก่ หญิง ชาย และเด็กเดินออกมาด้วย ตอนนั้นพวกผมเห็นแล้วทำอะไรไม่ถูก แล้วพวกนั้นเขาก็เดินมาทางพวกเรา พร้อมกับเลือดที่ท่วมตัวทุกคน แล้วเดินผ่านทะลุร่างเราสามคนแล้วหายไป แล้วผมก็ร้องโวยวายจนนายออกมาด่านี่แหละครับ ในขณะที่ผมคุยกันอยู่ แม่ค้าที่ขายของก็ถามพวกเราว่า พวกคุณมาจากที่ไหนกันคะ ผมอยู่บ้านสวนครับ โอ้ย พวกคุณไปอยู่ที่นั่นได้ยังไง ผีดุจะตาย เมื่อสองสามปีก่อน มีโจรปล้นบ้านหลังนั้น แล้วฆ่าตายยกครัวเลย ใครมาอยู่ก็อยู่ไม่ได้ แม้แต่ญาติของเขา เขาเลยขายนี่แหละ บางคืนก็ออกมานั่งให้เห็นทั้งครอบครัว แค่คนเดินผ่านยังไม่มีใครอยากเดินผ่านเลย หลังจากที่ผมได้ฟังเรื่องทุกอย่างจากแม่ค้า พวกผมก็ขนหัวรุกกันเป็นแถว แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ต้องทนอยู่ต่อไปจนงานเสร็จ ลูกน้องของผมก็ไม่มีใครเข้าไปนอนในห้องนั้นอีกเลย ส่วนตัวผมก็นอนที่โรงแรมที่ลูกค้าเปิดให้นอน เพราะผมเล่าเรื่องที่เจอให้เขาฟัง เรื่องทั้งหมดจบเพียงเท่านี้นะครับ ผมยังมีอีกเรื่องที่จะเล่าให้ฟังอีก รอผมเรียบเรียงเรื่องก่อนนะครับ ขอบคุณครับ ชบาแก้ว ผีอยากเล่า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้ชบาแก้วด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ